สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับ ประจำวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พี่น้องครับ เรายังคงจำเป็นนะครับ ต้องช่วยกันป้องกันการแพร่ระบาดของ COVID-19 ทำได้ง่ายๆ สอง อย่างครับ อย่างแรกคือสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้านะครับ ถ้าใช้หน้ากากอนามัยชั้นในหน้ากากผ้าชั้นนอกจะยิ่งป้องกันได้เป็นอย่างดีครับ ทำร่วมกับการเว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร เมื่อท่านจะไปพบปะผู้คนที่ใดก็แล้วแต่นะครับ จำเป็นต้องทำครับ วันนี้นะครับ เรามีผู้ที่ติดเชื้อใหม่เพิ่มขึ้นมา เป็น เก้าพันเก้าร้อยเก้า รายครับ เป็นการติดเชื้อในประเทศ เก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบหก ราย จากต่างประเทศ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ราย แล้วก็จากเรือนจำ สี่สิบห้า รายนะครับ ทำให้เรามีผู้ที่ติดเชื้อสะสมทั้งหมด สองล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบสอง รายครับ วันนี้เรามี ยี่สิบสอง คนที่เสียชีวิตนะครับ ทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด สองหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ คนครับ แล้วเราก็ยังมีอีก แปดหมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม รายอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ เป็นโรงพยาบาลสนาม สี่หมื่นสองพัน กว่าราย โรงพยาบาลหลัก สี่หมื่นสามพัน กว่ารายครับ มาดูนะครับ ผู้ที่เสียชีวิตวันนี้ ยี่สิบสอง คนเป็นอย่างไรครับ เราพบว่าเป็นชาย สิบเอ็ด หญิง สิบเอ็ด เท่าๆกันเลยนะครับ อายุตั้งแต่ ยี่สิบแปด ปีถึง เก้าสิบห้า ปีครับ และเป็นที่แน่นอนครับ ผู้ที่สูงอายุย่อมเสียชีวิตมากกว่าผู้ที่มีอายุน้อยกว่านะครับ วันนี้ครับ ผู้สูงอายุคือ หกสิบ ปีขึ้นไป มีผู้เป็นผู้เสียชีวิตถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนผู้ที่มีอายุน้อยกว่า หกสิบ ปีครับ ทั้งหมดวันนี้ครับ เป็นผู้ที่มีโรคเรื้อรังครับ คือทั้งหมด ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในวันนี้นะครับ โรคเรื้อรังที่มีก็คือ ความดันโลหิตสูง เบาหวาน ไขมันในเลือดสูง โรคอ้วน โรคไต แล้วก็ติดเตียงครับ ทั้งหมด ยี่สิบสอง รายในวันนี้นะครับ ติดมาที่ไหนบ้างครับ ติดมาจากเพราะว่าอาศัยพื้นที่ในพื้นที่ที่มีการระบาด สิบ รายนะครับ ติดจากคนใกล้ชิด สิบสอง รายครับ เป็นคนรู้จัก เก้า ราย แล้วก็ครอบครัว สาม รายนะครับ จำเป็นนะครับ เห็นไหมครับ ในขณะในครอบครัวจำเป็นต้องป้องกันการระบาดของ COVID-19 นะครับ มาดูจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตครับ กรุงเทพมหานครมี สาม รายนะครับ ปริมณฑลครับ คือสมุทรปราการและปทุมธานีมีจังหวัดละหนึ่งรายนะครับ ทั้งหมด สอง รายด้วยกันนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมี ห้ารายด้วยกันครับนะครับ ภาคเหนือมี สาม ราย ภาคใต้มี ห้า รายครับ และภาคกลางบวกกับภาคตะวันออกมี สี่ รายครับนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับการแพร่ระบาดยังคงเป็นการแพร่ระบาดอย่างง่ายดายจากคนสู่คนนะครับ มาดูครับตัวเลขในการผู้ที่ติดติดเชื้อใหม่ในวันนี้ครับ วันนี้จะเห็นว่ามีมากที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับ ในระลอกนี้ครับ คือ เก้าพันเก้าร้อยเก้า รายนะครับ ซึ่งเพิ่มมาจากเมื่อวานนี้ เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด รายนะครับ ส่วนผู้เสียชีวิตครับกลับไม่สูงขึ้นตามนะครับ เสียชีวิตเพียง ยี่สิบสอง คนด้วยกันครับซึ่งมากกว่าเมื่อวานนี้เพียงหนึ่งคนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้จะเห็นว่าการแพร่ระบาดแพร่ระบาดตัวเลขสูงแต่การเสียชีวิตหรือการป่วยหนักจะมีน้อยลงครับนะครับมาดูต่อนะครับ ตัวเลขในการระบาดแต่ละจังหวัดนะครับวันนี้ครับเราพบว่า กรุงเทพมหานครครับมีเพิ่มขึ้นและยังคงเป็นอันดับหนึ่งทั้งหมดเลยนะครับตัวเลขของกรุงเทพมหานครวันนี้นะครับมี หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม รายนะครับมากกว่าเมื่อวานนี้ประมาณหนึ่งร้อยกว่ารายนะครับ อันดับที่สองสมุทรปราการครับส่วนสมุทรปราการมีผู้ที่ติดเชื้อลดลงครับลดลงเล็กน้อยนะครับวันนี้มีแปดร้อยสี่สิบเก้ารายอันดับสามครับนนทบุรีครับมาแทนที่ชลบุรีนะครับเพราะนนทบุรีวันนี้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นครับเป็นสี่ร้อยเก้าสิบสี่รายนะครับ มาดูกันต่อครับเราก็จะเห็นว่าวันนี้ครับ ทุกพื้นที่ครับมีการติดเชื้อใหม่เพิ่มขึ้นทั้งหมดรวมทั้งในเรือนจำด้วยนะครับถ้ามาดูกันในในรายละเอียดนะครับเราจะเห็นว่า จังหวัดที่มีจำนวนมากกว่าหนึ่งร้อยรายขึ้นไปนะครับ วันนี้อยู่ในระดับ ยี่สิบเก้า จังหวัดนะครับซึ่งเมื่อวานนี้มีเพียงยี่สิบแปด จังหวัดนะครับแล้วก็จังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อมากกว่าหนึ่งร้อยรายคือสองร้อยรายขึ้นไปถึงระดับ หนึ่งพัน มีมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขทั้งหมดวันนี้บ่งชี้ว่ามีการแพร่ระบาดในทุกพื้นที่และมากในทุกๆที่ด้วยนะครับ โดยเราจะเห็นชัดเจนครับกรุงเทพมหานครติดมากที่สุดเลย หนึ่งพัน ห้าร้อย กว่ารายนะครับตัวเลขตัวเลขก็ตัวเลข ที่ใหม่สุดเช่นเดียวกันและสูงที่สุดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นกรุงเทพมหานครยังคงมีการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องนะครับ จังหวัดที่มีหนึ่งร้อยรายนะครับหนึ่งร้อยถึงสองร้อยรายเที่ยวนี้ มียี่สิบสองจังหวัดครับเดิมมียี่สิบสี่จังหวัดนะครับแล้วก็จังหวัดทั้งหมดนี้นะครับที่มีเกินหนึ่งร้อยรายคือมีจำนวนผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมากนี่เนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเป็นจังหวัดนำร่องการท่องเที่ยวครับกับจังหวัดรองของจังหวัดนำร่องการท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งจะพบว่าในภาคกลางมีถึงสิบเอ็ดจังหวัดนะครับแล้วก็ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีถึงเก้าจังหวัดที่เหลือประปรายเป็นภาคอื่นๆครับนะครับ แต่ภาคใต้มีน้อยนะครับซึ่งตรงข้ามกับข่าวกันก่อนเชียงใหม่ก็มีน้อยครับนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับจะเห็นว่าชัดเจนนะครับว่าการแพร่ระบาดได้เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนครับ แล้วก็ มาดูแนวโน้มการระบาดนะครับแนวโน้มการระบาดนี้เนี่ย ยังคงเห็นเป็นภาพที่ คงที่นะครับมีการทรงตัวที่ถือในระยะเจ็ดวัน เจ็ดวันนะครับเจ็ดวัน แล้วก็ยังทรงตัวครับแต่ว่าจะเห็นว่าภาพปลายๆของกราฟค่อนข้างจะสูงขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่า แนวโน้มนะครับ ขณะนี้มีการระบาดอย่างทรงตัวแต่มีแนวโน้มที่จะผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับมาดูก่อนครับว่าผู้ที่เดินทางเข้าประเทศนะครับมีผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับพบว่าวันนี้ครับน้อยกว่าเมื่อวานนี้สามสิบสี่รายนะครับวันนี้มีหนึ่งร้อยแปดสิบแปดรายเท่านั้นวันนี้สองร้อยยี่สิบสองรายครับ แล้วก็ที่มีมากที่สุดก็คือเข้ามาเข้าประเทศแบบ Sandbox ครับวันนี้มีถึงหนึ่งร้อยหกสิบสองรายส่วน Test and Go นี่มีลดลงไปครับเหลือเพียงหกรายเท่านั้นนะครับ แล้วก็แบบต้องกักตัวมีสิบเก้ารายครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราเริ่มมีการ ลงทะเบียนเข้าประเทศแบบไม่กักตัวมาตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับเพราะฉะนั้นอีกประมาณสองอาทิตย์ครับเราจะเห็นภาพผู้เดินทางเข้ามามากขึ้นแล้วก็วันที่แน่นอนครับถ้าถ้าเข้ามามากขึ้นการติดเชื้อจากผู้เดินทางเข้าก็ย่อมมีมากขึ้นด้วยนะครับอันนี้พี่น้องต้องระวังกันให้ดีนะครับส่วนมาดูกันต่อครับเรื่องที่ การแพร่ระบาดในขณะนี้ของประเทศนะครับยังคงทรงตัวและมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นนะครับ ทางกรมควบคุมโรคครับได้เรียนให้เราทราบว่าขณะนี้เนี่ยถึงแม้ว่าผู้ที่ติดเชื้อใหม่นะครับ จะทรงตัว แต่ว่าผู้ที่มีอาการหนักหรือผู้ที่เสียชีวิตครับกลับ ลดลงนะครับหรือมีการทรงตัวในระดับต่ำนะครับก็แสดงว่าขณะนี้เนี่ย ในการแพร่ระบาดน่าจะเป็นสายพันธุ์โอมิครอนเพราะว่าแพร่ระบาดอย่างเร็วแล้วก็มีผู้ที่เสียชีวิตและอาการหนักน้อยลงนะครับทางกระทรวงสาธารณสุขครับได้ทำฉากทัศน์คาดการณ์นะครับการแพร่ระบาด เราดูดังกราฟนะครับในกราฟที่เราจะเห็นเนี่ยนะครับที่เขาทำให้เราได้เห็นเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าในระยะแรกครับ แต่ประมาณต้นเดือนมกราคมหลังจากเทศกาลปีใหม่ครับจะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็จะเข้ากับฉากทัศน์ที่ว่ามีผู้ที่ติดเชื้อในระดับสูงที่สุดนะครับตอนนั้นจึงคาดการณ์ว่าน่าจะมีผู้ที่ติดเชื้อ มากนะครับแต่ว่าเหตุการณ์ผ่านไปปรากฏว่าการแพร่ระบาดได้กลับทรงตัวนะครับ จากการตัวเลขมาพลอตในกราฟดูเนี่ยเราจะเห็นว่าระยะหลังนะครับได้มีการทรงตัวครับแล้วก็พุ่งขึ้นมานะครับ มุ่งขึ้นสู่ระดับกลางแล้วก็มุ่งสู่ระดับต่ำนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยมาอยู่ในระดับต่ำแล้วนะครับก็แสดงถึงว่า พี่น้องทุกคนเราเนี่ยได้ช่วยกันนะครับมีมาตรการป้องกันต่างๆทำให้การแพร่ระบาดได้ลดลงชะลอตัวลงและพุ่งขึ้นมาสู่ในระดับต่ำนะครับจะวันนี้จะเห็นเลยครับว่าตัวเลข ตัวในกราฟนะครับกราฟเส้นบนเลยสีดำอันนั้นเป็นการแพร่ระบาดอย่างสูงสุดนะครับเส้นสีส้มนะครับอันกลางระดับระดับกลางแล้วก็เส้นสีเขียวระดับต่ำสุดนะครับแล้วก็เส้นสีม่วงเป็นเส้นที่เป็นการระบาดจริงนะครับจะเห็นว่าเส้นสีม่วงตอนแรกไต่ตามระดับสูงแล้วก็หักหัวลงมานะครับพุ่งขึ้นมาหาระดับกลางแล้วก็แล้วก็พุ่งขึ้นมาหาระดับต่ำวันนี้อยู่ในระดับต่ำแล้วครับนะครับ เพราะฉะนั้นนี่เนี่ย พี่น้องคนไทยทุกคนนะครับเราได้ช่วยกันนะครับทำให้เกิดความสำเร็จในการแพร่ระบาดลดลงมาแต่ว่ายังไม่พ้นนะครับเพราะว่าขณะนี้เราจะเห็นว่าในสามวันที่ผ่านมาเนี่ยมีการแพร่ระบาดที่มากขึ้นจากระดับ แปดพัน ถึง เก้าพัน ในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นครับ พี่น้องครับเรายังคงต้องช่วยกันกันอีกนะครับโดยการฉีดวัคซีนครับขณะนี้นะครับมาตรการป้องกันที่เรียกว่าวูค่าเนี่ยเป็นมาตรการที่ดีนะครับ โดยเราใช้การฉีดวัคซีนเป็นหลักและมีความสำคัญที่จะให้การระบาดลดลงนะครับเมื่อการระบาดลดลงก็จะดำเนินการไปสู่โรคประจำถิ่นนะครับเพราะว่าการที่จะขจัด ไวรัสตัวนี้หรือจะต่อสู้กับตัวนี้ให้ให้หยุดการระบาดได้ต้องทำให้ประชากรมีภูมิต้านทานเพิ่มขึ้นถึงระดับหนึ่งนะครับจึงจะทำให้การแพร่ระบาดลดลงจนกระทั่งกลายเป็นโรคประจำถิ่นนะครับซึ่งก็จวนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยเรามีมาตรการในวูค่ามีสองอันหลักๆครับอันหนึ่งคือฉีดวัคซีนอีกกลุ่มหนึ่งคือป้องกันไม่ให้มีการระบาดเพิ่มขึ้นนะครับโดยมีมาตรการส่วนบุคคลกับมาตรการระดับองค์กรที่เรียกว่า COVID Free Setting นะครับ ตอนนี้ไอ้มาตรการ การฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับเป็นตัวหลักในการทำให้โลกสงบนะครับ มาตรการอื่นที่ช่วยป้องกันเป็นการทำให้ชะลอตัวลงเพราะฉะนั้นวันนี้ครับที่เห็นว่าพี่น้องทำให้การแพร่ระบาดชะลอตัวลงเพราะฉะนั้นเราจะใช้มาตรการต่างๆดีนะครับแต่ว่าอันหนึ่งเมื่อดีแล้วเราต้องระดมฉีดวัคซีนให้มากที่สุดครับนะครับ เพื่อที่จะให้การระบาดลดลงไปอีกจนกลายเป็นโรคประจำถิ่นนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องเรายังวางใจไม่ได้ในเวลานี้นะครับ การระบาดอาจจะเพิ่มขึ้นก็ได้มาดูนะครับในต่างประเทศครับ ในประเทศในยุโรปได้คิดอีกแบบหนึ่งนะครับเช่นประเทศเดนมาร์ก ในวันนี้เดนมาร์กนี้เนี่ยยังคงมีการระบาดระดับสูงนะครับแต่วันนี้เขาได้เลิกมาตรการป้องกันเกือบทั้งหมด ทำไมครับด้วยเหตุผลที่ว่าเขาบอกว่าไม่มีทางยับยั้งการระบาดของสายพันธุ์โอมิครอนได้และสายพันธุ์นี้ ทำให้อาการไม่มากเสียชีวิตน้อยนะครับเขาจึงหยุดมาตรการต่างๆและให้ประชาชนไปใช้ชีวิตเป็นปกตินะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญคือป้องกันคนที่มีความเสี่ยงไม่ให้มีอาการหนักหรือเสียชีวิตครับแล้วก็วันนี้ครับประเทศเดนมาร์กมีคนฉีดวัคซีนไปแล้วไม่ต่ำกว่าระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าการฉีดวัคซีนขนาดนี้บวกกับภูมิต้านทานที่เกิดจากการติดโรคตามธรรมชาติอีกนะครับอีกไม่นานในที่สุดครับก็จะมีภูมิต้านทานสูงจนหยุดการระบาด ต่อไปได้นะครับอันนี้คือแนวความคิดของประเทศเดนมาร์กซึ่งทำทำไปแล้วนะครับเราคงติดตามกันต่อไปนะครับแล้วก็ตัวอย่างมีหลายประเทศครับ ที่ มีการติดมีการแพร่ระบาดแล้วติดอย่างรวดเร็วแล้วก็ลงอย่างรวดเร็วครับ เช่นแอฟริกาใต้สหรัฐอเมริกาอังกฤษและอินเดียครับ ในกราฟที่แสดงให้เห็นเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่า ทั้งแอฟริกาใต้สหรัฐอเมริกาและอังกฤษพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วการสูงขึ้นอย่างรวดเร็วคือการระบาดอย่างรวดเร็วการระบาดอย่างรวดเร็วก็คือการที่ประชาชนจะมีภูมิต้านทานขึ้นอย่างรวดเร็ว ในขณะเดียวกันเมื่อถึงระดับหนึ่งแล้ว ร่วมกับภูมิต้านทานที่เกิดขึ้นจากการฉีดวัคซีนทำให้ประชากรกลุ่มของเขานั้นนะครับมีภูมิต้านทานสูงพอจนทำให้การระบาดลดลงครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วในแอฟริกาใต้ในสหรัฐอเมริกาและในในอังกฤษนะครับขณะนี้สหรัฐอเมริกากำลังชะลอกำลังลดลงอย่างต่อต่อเนื่องครับนะครับเพราะฉะนั้นติดตามกันต่อไปครับว่าการที่มีการระบาดและมีภูมิต้านทานธรรมชาติสูงขึ้นร่วมกับการฉีดวัคซีนมันทำให้การแพร่ระบาดลดลงและจะทำให้กลายเป็นโรคประจำถิ่นรวดเร็วขึ้นครับนะครับติดตามต่อไปนะครับส่วนในประเทศไทยวันนี้ครับการฉีดวัคซีนนะครับเราฉีดได้เข็มแรก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เข็มที่สอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เข็มที่สาม ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ยังนับว่าสูงเช่นเดียวกันนะครับประชาชนได้ตื่นตัวในการฉีดวัคซีนเข็มที่สามมากขึ้นก็ขอให้เร่งมือครับฉีดเข็มที่สามให้มากขึ้นนะครับเพื่อที่จะได้ทัน ให้การแพร่ระบาดลดลงนะครับและยิ่งมีนักผู้เดินทางเข้ามาอีกนะครับเรายิ่งจำเป็นครับต้องเปิดประเทศต้องเปิดเศรษฐกิจนะครับเพราะฉะนั้นระดมการฉีดวัคซีนให้มากที่สุดครับนะครับ ส่วน ผู้ที่มีความเสี่ยงของเช่นผู้ที่มีโรคเรื้อรังนะครับขณะนี้เข็มที่สามนี้เนี่ยบุคลากรทางการแพทย์ฉีดได้ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผู้มีโรคเรื้อรังในเข็มที่สามนะครับฉีดได้เพียง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ผู้สูงอายุเข็มที่สามฉีดได้เพียง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เฉลี่ยทั่วประเทศ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นยังต้องใช้อีกเยอะครับจึงจำเป็นต้องช่วยกันระดมกันนะครับส่วนเข็มที่สี่นะครับเริ่มให้ฉีดนะแล้วนะครับในบุคลากรทางการแพทย์และ ประชาชนในจังหวัดนำร่องการท่องเที่ยวสิบจังหวัดครับนะครับฉีดเข็มที่สี่เพราะจังหวัดเหล่านี้มีการแพร่ระบาดอย่างมากนะครับกรุงเทพมหานครครับจึงได้ตั้งจุดฉีดเสริมขึ้นอีกเยอะอีกมากนะครับนอกเหนือจากโรงพยาบาลของกทมแล้วนะครับก็ยังมี ศูนย์ฉีดวัคซีนของกทมซึ่งอยู่ที่ สถาน เยาวชนนะครับสนามกีฬาเยาวชนไทยญี่ปุ่นที่ดินแดงสามารถจะรับผู้ที่ฉีดวัคซีนเดินเข้าไปฉีดก็ได้นะครับตั้งแต่เข็มที่หนึ่งถึงเข็มที่สี่ครับนะครับถ้าท่านก่อนจะนัดก็นัดโดยแอป คิว คิว ครับ ส่วนจะมีอีกเจ็ดจุดของกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งเพิ่มในศูนย์การค้าทั้งหลายนะครับ อีกเจ็ดจุดครับก็ผ่านแอป คิว คิว เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นกรุงเทพมหานครได้เตรียมเป็นอย่างดีครับวัคซีนเด็กนะครับเริ่มแล้วนะครับสำหรับเด็กที่มีโรคเรื้อรังและเดี๋ยวก็จะกลับเข้าสู่ในโรงเรียนด้วยนะครับท่านผู้ปกครอง นำเด็กไปฉีดได้เลยนะครับเมื่อเมื่อมีการฉีดแล้วนะครับจะช่วยให้การระบาดลดลงไปอีกนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าผ้า หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยเปียกชื้นต้องเปลี่ยนเลยนะครับ ส่วน ผู้สัมผัสที่มีความเสี่ยงสูงนะครับมีความสำคัญนะครับเพราะว่าท่านเป็นตัวที่นำโรคได้อย่างไม่รู้ตัวนะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่เสี่ยงสูงคือผู้ไหนบ้างครับผู้ที่ไปสัมผัสกับผู้ที่ติดเชื้อนะครับโดยที่ไม่สวมหน้ากากทั้งสองท่านนะครับ โดย มีสามแบบครับแบบหนึ่งคือใกล้ชิดกันอยู่บ้านเดียวกันอยู่ห้องเดียวกันนะครับอีกแบบหนึ่งคือพูดคุยกัน ห้านาทีใกล้กันใกล้กันกว่าหนึ่งกว่าหนึ่งเมตรนะครับหรือถูกจามใส่รถใส่จากผู้ที่ติดเชื้อนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งครับอยู่ในห้องเดียวกันกับผู้ที่ติดเชื้อนานเกินสิบห้านาทีขึ้นไปนะครับโดยที่ไม่สวมหน้ากากเช่นเดียวกันนะครับในในพื้นที่ที่มีอากาศพื้นที่ปิดครับที่อากาศถ่ายเทไม่สะดวกนะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่มีความเสี่ยงสูงเหล่านี้นะครับจำเป็นต้องกักตัวตัวเองครับโดยใช้หลักการเจ็ดบวกสามนะครับเจ็ดคือกักตัวเจ็ดวันสามวันคือออกนอกบ้านได้แต่ว่าท่านต้องสวมหน้ากากตลอดเวลาและระวังนะครับแล้วก็ตรวจ เอ ที เค วันที่ห้ากับวันที่สิบหลังจากที่สัมผัสกับผู้ที่ติดเชื้อนะครับอันนี้คือหลักการที่ต้องปฏิบัตินะครับ แล้วก็ทางอนามัยโพลได้สำรวจแล้วว่าสิ่งที่ประชาชนทำได้ยากนะครับก็คือ ท่านจะต้องขึ้นรถ สาธารณะนะครับซึ่งรถสาธารณะนี้นี่มีคนเยอะนะครับมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อด้วยแต่ว่า ผู้คนยังจำเป็นต้องใช้นะครับเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการต้องเข้มงวดในเรื่องมาตรการคุมโควิดด้วยครับนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราจะสรุปผลของผู้ที่ติดเชื้อในวันนี้ครับก็คือ วันนี้มีผู้ที่ติดเชื้อมากที่สุดในระลอกนี้ครับคือเป็นจำนวนถึง เก้าพันเก้าร้อยเก้า รายนะครับเพิ่มขึ้นจากวันก่อน เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด รายนะครับผู้เสียชีวิตครับใกล้เคียงกับวันก่อนเป็นจำนวน ยี่สิบสอง คนด้วยกันนะครับซึ่งเพิ่มเพียงหนึ่งคนเท่านั้นแต่ว่าตัวเลขการระบาดจริงๆนี้เนี่ยจะมากกว่านี้อีกเล็กน้อยนะครับไม่ใช่ไม่ใช่แค่ เก้าพัน กว่านี้นะครับตัวเลขน่าจะเป็นหมื่นครับนะครับเพราะว่าตัวเลขนี้เนี่ย เก้าพันเก้าร้อยเก้า รายนี้เนี่ยมาจากผลการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับ แล้วก็ยังไม่ได้นับผู้ที่ตรวจ เอ ที เค แล้วได้ผลเป็นบวกนะครับเพราะฉะนั้นพวกที่ผล เอ ที เค เป็นบวกเข้าสู่ การรักษาพยาบาลไม่ได้รับไม่รับการยืนยันด้วย อาร์ ที พี ซี อาร์ อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขทั้งหมดที่แท้จริงก็น่าจะบวกไอ้ตัวเลข เอ ที เค เข้าไปด้วยจึงน่าจะมีหมื่นกว่าคนซึ่งประมาณมีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นครับ พี่น้องครับอย่าไม่ต้องวิตกนะครับถ้าเราช่วยกันต่อไปด้วยการเคร่งครัดในมาตรการวูค่าเราก็จะอยู่ด้วยกันและทำให้มันสงบลงได้นะครับ การระบาดในแต่ละจังหวัดในวันนี้ครับเป็นการยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่ามีการระบาดเพิ่มมากขึ้น และอาจมีแนวโน้มสูงขึ้นด้วยนะครับโดยจังหวัดที่มีการระบาดมากที่สุดยังคงเป็นกรุงเทพมหานครเช่นเดิมนะครับมีผู้ติดเชื้อใหม่เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม รายเพิ่มจากวันก่อน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด รายนะครับอันดับที่สองยังคงเป็นสมุทรปราการครับมีผู้ที่ติดเชื้อใหม่ลดลงเป็น แปดร้อยสี่สิบเก้า รายและอันดับสามคือนนทบุรีนนทบุรีวันนี้ได้แซงหน้าชลบุรีขึ้นมานะครับมีผู้ติดเชื้อ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ รายครับ ในที่อื่นๆของประเทศนะครับพบว่ามีการติดเชื้อใหม่เพิ่มขึ้นทุกพื้นที่รวมทั้งในเรือนจำด้วยครับจังหวัดที่มีการระบาดมากกว่าเกินหนึ่งร้อยรายขึ้นไปนะครับวันนี้มีจำนวนเพิ่มขึ้นจากยี่สิบแปดจังหวัดเป็นยี่สิบเก้าจังหวัดครับแต่จังหวัดที่มีการระบาดมากกว่าสองร้อยรายนะครับมีเพิ่มเป็นเจ็ดจังหวัดนะครับจังหวัดที่มีการระบาดมากในระดับสูงกว่าหนึ่งร้อยรายส่วนใหญ่แล้วเป็นจังหวัดใหญ่นำร่องการท่องเที่ยวแล้วก็จังหวัดรองนำร่องการท่องเที่ยวด้วยนะครับซึ่งทั้งหมดนี้เป็นจังหวัดในภาคกลางสิบเอ็ดจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเก้าจังหวัดนะครับส่วนภาคอื่นๆมีประปรายครับ ผู้ที่ติดเชื้อเดินทางเข้าประเทศวันนี้นะครับลดลงจากสองร้อยยี่สิบสองรายเหลือเพียงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดรายนะครับโดยมีผู้ติดเชื้อเข้ามาแบบแซนด์บ็อกซ์มีมากที่สุดเลยคือเป็นจำนวนหนึ่งร้อยหกสิบสองรายนะครับส่วนแบบไม่กักตัวครับ Test and Go เหลือเพียงหกรายและแบบกักตัวเหลือเพียงสิบเก้ารายนะครับ อีกประมาณสองสัปดาห์ครับเราจะพบครับว่ามีผู้เดินทางเข้าประเทศแบบไม่ต้องกักตัวเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับ จำนวนผู้ที่เข้าเดินทางเข้าประเทศก็จะมากขึ้นแล้วก็ผู้ที่ติดเชื้อก็จะมากขึ้นด้วยเป็นเงาตามตัวนะครับ ขณะนี้ครับการระบาดของประเทศยังอยู่ในลักษณะที่คงตัวทรงตัวนะครับแต่มีแนวโน้มสูงขึ้นซึ่งขณะนี้เห็นแล้วนะครับว่ามีการสูงขึ้นเป็นลำดับมาในสามวันที่ผ่านมาจนวันนี้แตะระดับ เก้าพัน กว่ารายแล้วนะครับเกือบหมื่นรายแล้ว เก้าพันเก้าร้อยเก้า รายนะครับ แต่การป่วยหนักหรือผู้เสียชีวิตกลับมีระดับที่ระดับต่ำนะครับแสดงถึงการระบาดที่มีอาการไม่รุนแรง ซึ่งเป็นลักษณะของสายพันธุ์โอมิครอน ต่างจากการคาดการณ์ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ การคาดการณ์ของกระทรวงสาธารณสุขนี้เนี่ยได้พลิกความคาดหมายไปเลยนะครับซึ่งตอนแรกการระบาดต้นเดือนมกราคมครับคาดว่าจะมีผู้ที่ติดเชื้อในระดับสูงแต่กลับชะลอตัวลงและดำเนินต่อเนื่องมาอยู่ในระดับต่ำนะครับแสดงถึงพี่น้องทุกทุกคนนะครับได้ช่วยกันในมาตรการป้องกันอย่างมีประสิทธิภาพจึงมีการระบาดที่ชะลอตัวนะครับแต่เราต้องช่วยกันฉีดวัคซีนให้มากพอให้มากขึ้นนะครับเพื่อให้มีภูมิต้านทานของประชากรมากพอที่จะลดการระบาดและทำให้เป็นโรคประจำถิ่นครับ หลายประเทศครับในยุโรปมีความคิดที่แตกต่างไปอีกเช่นประเทศเดนมาร์กแม้ว่าเขาจะมีการแพร่ระบาดระดับที่สูงมากนะครับแต่เขาได้ยกเลิกมาตรการป้องกันเกือบทั้งหมด และให้ประชาชนไปใช้ชีวิตอย่างปกติมากขึ้นโดยให้เหตุผลว่าทั้งประเทศมีการฉีดวัคซีนมามากแล้วคือมาประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรนะครับ และเขาก็คิดว่าไม่มีทางที่จะยับยั้งการระบาดของสายพันธุ์โอมิครอนได้และสายพันธุ์นี้ไม่ทำให้ป่วยหนักทำให้เสียชีวิตน้อยเพราะฉะนั้น การติดจากสายพันธุ์นี้นะครับก็จะมีภูมิต้านทานเกิดขึ้นเมื่อภูมิต้านทานที่เกิดจากวัคซีนบวกกับภูมิต้านทานที่เกิดจากการติดเชื้อธรรมชาติของประชากรก็จะถึงระดับหนึ่งซึ่งทำให้หยุดการระบาดได้แล้วก็จะกลายเป็นโรคประจำถิ่นทำให้คนสามารถอยู่ร่วมกันกับโรคนี้ได้นะครับตัวอย่างได้เกิดขึ้นในหลายประเทศครับเช่นในแอฟริกาใต้สหรัฐอเมริกาสหราชอาณาจักรแล้วก็อินเดียนะครับที่มีการระบาดสูงขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็ลดลงมาอย่างเร็วนะครับซึ่งขณะนี้ประเทศเหล่านี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการระบาดเป็นสายพันธุ์โอมิครอนนะครับแล้วก็จึงทำให้เกิดการระบาดอย่างรวดเร็ว การระบาดอย่างรวดเร็วก็มีภูมิต้านทานสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว จึงทำให้การระบาดลดลงเร็วนะครับโดยคนส่วนใหญ่ไม่มีอาการมากเพียงแต่ทำการป้องกันไม่ให้ผู้ที่มีความเสี่ยงต้องเสียชีวิตหรือมีอาการมากนะครับ ทำอย่างนี้ควบคู่กันไปครับ ภาครัฐในประเทศไทยนะครับได้เร่งให้ประชาชนฉีดวัคซีนให้ครบรวมทั้ง วัคซีนเสริมเข็มที่สามด้วยนะครับส่วนจังหวัดนำร่องการท่องเที่ยวครับ มีระดับการแพร่ระบาดสูงจึงฉีดวัคซีนเข็มที่สี่เมื่อฉีดเข็มที่สามครบเกินสามเดือนไปแล้วนะครับ ขณะนี้ครับทั้งประเทศทั้งประเทศไทยครับฉีดได้แล้ว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เข็มที่หนึ่ง เข็มที่สอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เข็มที่สาม ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับจำเป็นครับต้องระดมฉีดเข็มที่สามให้เพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงและผู้สูงอายุนะครับ กรุงเทพมหานครจึงได้เพิ่มจุดฉีดวัคซีนทั่วกรุงเทพมหานครครับโดยมีทั้งสถานพยาบาลในกรุงเทพมหานครแล้วก็เจ็ดจุดฉีดนอกโรงพยาบาลที่เป็นศูนย์การค้านะครับโดยจองผ่านแอป คิว คิว ครับเขียนว่า คิว ยู อี แล้วก็ Q นะครับ แล้วก็ศูนย์ฉีดวัคซีน ของของกทมครับที่ศูนย์เยาวชนดินแดงไทยญี่ปุ่นนะครับที่สามารถเดินเข้าไปฉีดได้โดยไม่ต้องนัดที่ก็ walk in นะครับโดยฉีดตั้งแต่เข็มที่หนึ่งถึงเข็มที่สี่ได้เลยครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ครับทุกคนครับร่วมมือกันครับด้วยการป้องกันและการฉีดวัคซีนให้มากที่สุดครับติดตามกันต่อไปนะครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีติดตามผลงานพวกเราได้ครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ